สวัสดีครับช่วงเช้าๆวันนี้นะครับผม ก็วันนี้ผมจะนำเสนอ นะครับผักสวนครัวที่น่าปลูก นะครับแล้วก็ปลูกไว้ในบ้านมีประโยชน์หลายอย่างนะครับ ส่วนการปลูกนะฮะของผมก็ปลูกในกระถางเล็กๆอย่างนี้นะครับเนี่ยกระถางเล็กแค่นี้นะครับผม นะครับ ต้นกะเพราใบหนึ่งมันแตกก้านออกมาเยอะแยะเลย นะครับก็ได้กินนะครับตัดไปกิน หลายรอบแล้วนะครับผมสำหรับกะเพราใบนี้ กะเพราต้นนี้นะครับผมแค่ต้นเดียว เนี่ยปลูกในกระถางนะครับประหยัดพื้นที่ แล้วก็เอาไปไหนก็ได้นะครับผมเนี่ยฮะ นี่กะเพรา นะครับ เอาไปไหนก็ได้แค่ใส่ดินนะครับ ใส่ดินเพาะปลูกในกระถางเล็กๆอย่างนี้เราก็รดน้ำแค่นั้นเองนะครับ ก็รอการ แตกใบแตก กิ่งก้านสาขาออกมาให้เราได้เก็บไปรับประทานได้เลยนะครับผม นะครับก็วันนี้ผมจะนำเสนอกระเพราเนี่ยครับ ซึ่งกระเพราก็ มีคุณสมบัติหลายอย่างนะครับผมนี่ฮะ สมบัติของเขาก็ มีประโยชน์ นะครับ มีประโยชน์เป็นยาสมุนไพรด้วยและก็เป็นทั้งอาหารด้วยนะครับผม อย่างเช่นว่าอาหารก็ไปทำเป็นกะเพรา ผัดกะเพราต่างๆนะครับผม ทำได้หลายเมนูนะครับไม่ว่าแต่กะเพราไก่ กะเพราหมูกะเพรากบ หรือว่าผัดกะเพรา ต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกแกงต้มยำต่างๆก็ใช้กะเพราด้วยนะครับ ซึ่งมันจะช่วยเพิ่มกลิ่นหอมและก็เป็นประโยชน์ แก่เรากับร่างกายด้วยนะครับผมนะครับ ส่วนประโยชน์ทางยานะครับผมก็มีหลาก หลายอย่างนะครับประโยชน์ทางยานะครับ ช่วยขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้นะครับผมนะครับ แล้วก็บรรเทาอาการไอขับเสมหะ นะครับ กินฉุนจากใบกะเพรานะครับ เปิดทางเดินหายใจช่วยลดอาการไอและก็ช่วยขับเสมหะด้วยนะครับ เสริมภูมิคุ้มกันนะครับต้านอนุมูลอิสระนะครับ กะเพรา มีสารชนิดหนึ่งนะครับช่วยลดอักเสบและก็ป้องกัน เซลล์เสื่อมนะครับผมนี่ฮะประโยชน์ของกะเพรานะครับ แล้วก็ช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้นะครับ แล้วก็ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับ แล้วก็เชื้อรานะครับผม แล้วก็ช่วยลดความเครียดนะครับสำหรับท่านที่เครียดต่างๆก็กินผัดกะเพรา ทำให้อารมณ์ดีขึ้นนะครับผม นี่ฮะประโยชน์ของกะเพราหลายอย่าง ได้ทั้งอาหารได้ทั้งคุณสมบัติทางยานะครับผม ก็ผมจะพามาดูเทคนิค ทำให้กะเพราแตกกอนะครับผม นะครับ ที่ให้กิ่งก้านเยอะ นะครับ เป็นเกือบ10กิ่งแล้วนะครับผมเนี่ย แค่ต้นเดียวนะครับผม วิธีการเทคนิคต่างๆนะครับที่ ของกะเพรานะครับผมใช้วิธีเด็ดนะครับอย่างเช่นว่า นะครับเราควรจะเด็ด ถ้ามีดอกมาอย่างนี้นะครับผมอย่าทิ้งไว้นะครับ มีดอกมาอย่างนี้เราเด็ดปุ๊บมันจะแตก แขนงออกมานะฮะเป็นกิ่งสั้นก้านสาขานะครับ อย่างนี้ผมเด็ด ดอกปุ๊บมันจะแตกกิ่งก้านสาขามา เยอะเลยนะครับผม ซึ่งถ้าเราไม่เด็ดดอกปุ๊บ ดอกตัวนี้มันจะแก่นะครับทำให้ลำต้นมันแก่ แล้วก็กะเพราเริ่มจะ ตายไปในที่สุดนะครับผม นะครับถ้าไว้ดอกนะครับ เพราะว่าต้นกะเพรา นะครับโดยสัญชาตญาณของต้นไม้นะครับ มันจะขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะครับ พอมันได้ ผลิต ขึ้นมาเป็นเมล็ดนะครับเป็นเมล็ดแก่ที่จะขยายพันธุ์ต่อ ต้นก็จะตายไปในที่สุดแต่เรา ใช้เทคนิคนี้โดยให้มันแตก เพื่อให้เราได้กิน นะครับ ได้กินอยู่กับเรานานๆนะครับผม จะมี ดอกขึ้นมาอย่างนี้ครับ จะเป็นดอกเล็กๆขึ้นมาอย่างนี้เด็ดไปเลยนะครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นดอกของกะเพราซึ่งดอกก็จะออกเป็นเมล็ดนะครับพอมันแก่ปุ๊บ ก็มันจะเป็นเมล็ดต่อไปนะครับผม เราเด็ดออกเลยนะครับ คอยดูนะครับตรงนี้นะครับที่ผมเด็ดไป ตรงนี้มันก็แตก ขึ้นมานะครับ แตกเป็นกิ่งใหม่ขึ้นมานะครับตามนี้นะครับ แล้วก็จะเป็น ทรงพุ่มสวยนะครับผม ทรงพุ่มอย่างนี้เลยนะครับ นี่ ตัวนี้ก็ออกมาแล้วนะครับจะออกดอกเด็ดไปเลยนะครับผม นี่ เด็ดไปได้เลยนะครับ หรือว่าตัดไปกินก็ได้นะครับผมแต่ว่าผมยังไม่ตัดกินเพราะว่ามีอาหาร รับประทานแล้วนะครับวันนี้ อย่างนี้ครับผมเนี่ย มันเริ่มจะออกดอกนะครับ เราเด็ดออกเลยนะครับผมนี่เป็นเทคนิคนะครับผม ทำให้กะเพราของเราพุ่มสวยแล้วก็ใหญ่ขึ้นนะครับ เนี่ยเด็ดออกเลยนะครับที่เป็น ดอกมันจะออกดอกขึ้นมาเราก็เด็ด แค่ ดอกนะครับเด็ดออกไปได้เลยนะครับผมทีนี้มันจะแตกเป็นกิ่งก้านสาขาออกมา เยอะเลยนะครับผมแล้วก็ให้กะเพราของเราได้ทรงพุ่มสวย นะครับ ส่วนเก็บกินเราก็เก็บแค่ใบนะครับไปกินได้นะครับ นี่ฮะ ที่ผมเด็ดออกมามันก็เริ่มแตกนะฮะ เนี่ยที่เด็ด ตรงนี้ครับ นี่เป็นรอยเด็ดนะครับ เป็นรอยเด็ดตรงนี้ เสร็จแล้วมันจะแตกพุ่งออกมานะครับ เป็นกิ่งออกมาเห็นไหม นะครับ นี่จะแตกเป็นกิ่งออกมานะครับสองกิ่ง สามกิ่งนะครับ เป็นกิ่งออกมานะครับ นี่ก็เป็นกิ่งออกมาครับ นะครับ สวยงามนะครับผม สวยงามมาก แล้วก็วิธีปลูกก็แค่กระถางนี้ ก็เราสามารถที่จะ เอากระถางไปไว้ตรงไหนก็ได้นะครับผม ถ้าไม่ชอบตรงนี้เราก็ขยับพื้นที่ไปตรงนั้นตรงนี้ได้หมดนะครับ ส่วนดินปลูกผมก็ใช้ ขี้วัวนะครับ มูลวัวหมักใบไม้กิ่งไม้นะครับผม นี่ฮะให้ดูดิน นะครับ ดินดีมากครับ มูลวัวหมักด้วยกิ่งไม้ใบไม้ แล้วก็เติมด้วย ขี้หมักไก่ นะครับ ขี้ไก่หมักนะครับ หรือว่าโบกาชินะครับ ทำเป็นปุ๋ยหมักโบกาชิที่ผมเคยทำในคลิปไปแล้วนะครับ วิธีทำปุ๋ย หมักโบกาชิทำแบบง่ายๆนะครับ หมัก 7 วันก็ใช้ได้แล้วนะครับ ก็เอามาเติมให้เขา เดือนละครั้งนะครับผม เดือนละครั้งนะครับ หรือว่า 15 วันครั้งหนึ่งได้นะครับผม เอามาเติมในกระถางนี้ แล้วก็รดน้ำทุกวันนะครับ แค่นี้เองนะครับ เราก็มีกะเพรากินได้ตลอดนะครับ มีกะเพราเก็บกินได้ตลอดนะครับ แค่กระถางนี้รักษาดูแลก็ง่ายนะครับผม นะครับ อันนี้สำหรับ เพื่อนๆที่มีพื้นที่จำกัด หรือว่าไม่มีพื้นที่เลยเนี่ยผมก็ปลูกอย่างนี้ครับ วางไว้บนปูนซีเมนต์อย่างนี้ก็ได้นะครับ พื้นที่จำกัดไม่มีพื้นที่เราก็เอากระถางมาวางไว้บนปูนซีเมนต์จะสวยงามนะครับ แล้วก็รดน้ำวันละครั้งนะครับ ตอนเช้า หรือว่าตอนเย็นก็ได้นะครับ แล้วแต่มีเวลา ส่วนผมจะมีเวลาช่วงเช้านะครับ ผมก็รดแค่ช่วงเช้า เพราะว่าตอนเที่ยง จนถึง3 ทุ่มผมไปทำงานนะครับ ก็มีเวลาแค่ช่วงเช้า ผมก็มาทำช่วงเช้านะครับ ก็ได้กินแล้วนะครับผมเนี่ยแค่นี้เองนะครับ ออกพุ่งสวยมากนะครับผมนะฮะ อันนี้ไม่ใช่ว่าผมเก็บไว้เพื่อจะถ่ายนะครับผม เพื่อจะถ่ายคลิปต่างๆ ไม่ใช่ครับ อันนี้ผมเก็บกินมาหลายรอบแล้วครับ นี่ฮะไปดูนะครับ อันนี้แค่กะเพราต้นเดียวในกระถางเล็กๆนะครับ เราก็ได้ผักสวนครัวที่เราไปกิน นะครับ กินได้ตลอดเลยนะครับผม ก็ อีกที่สำคัญนะครับ เป็นผักที่เราปลูกเองด้วยนะครับ แล้วก็เรากินยังมีความสุขนะครับ กินยัง มีสารอาหารครบถ้วนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ปลอดภัยกับเราด้วยนะครับ ก็ไม่มีสารไล่แมลงหรือว่าสารฆ่าแมลงต่างๆ ก็ถือว่า ปลอดภัยกับเรานะครับ 100% เลยนะครับผม แล้วก็ได้ผักสวยๆนะครับ แล้วก็กินแล้ว มีสุขภาพที่ดีนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มีไอเดีย ให้ดูการปลูก ผักนะครับ แค่ พื้นที่เล็กๆแค่นี้นะครับผม ไม่ถึงตารางเมตรนะครับผม เนี่ยแค่กระถางใบเดียวแค่นี้นะครับ ก็ได้กินแล้วนะครับ ปลูกตรงไหนก็ได้ วางตรงไหนก็ได้กิน นะครับ ขอให้มีแสงแดดแล้วก็รดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยให้เขา นะครับ ก็คลิปนี้ผมก็ ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ